คลิปนี้ผมกะว่าจะมาปาร์ตี้บ้านน้านะครับแต่น้าบอกว่าเย็นนี้ต้องไปให้อาหารปลาที่สวนก่อนและช่องผมนี่มันหมานการตกปลาจริงๆนะวันนี้ก็เลยถือโอกาสมา test เหยื่อกบยางสเปกเตอร์สีดำซะเลยนะครับว่าแล้วก็รีบขึ้นรถเปิดประทุนไปเลยนะมาถึงน้าก็ปล่อยผมลงปากทางเข้าสวนนะครับแล้วก็ผมก็จะเดินตกไปเรื่อยๆนะหมายนี้ก็เป็นหมายเดิมที่ผมเคยมาตกนะครับเวลาไม่ค่อยเยอะนะครับวันนี้ก็จะเน้นตีมุมละไม้สองไม้ก็พอนะถ้ากัดก็ได้ถ้าไม่กัดก็เปลี่ยนมุมไปเรื่อยๆนะครับแต่บอกเลยนะครับว่าหมายนี้ปลาช่อนอย่างชุมเลยนะครับถ้าวันนี้ผมไม่ได้นะผมท้าให้ทุกคนเนี่ยถอดรองเท้าแล้วเอาตีนไปเหยียบขี้หมามาลูบหน้าผมได้เลยนะครับเดินตกชิวๆมาเรื่อยๆนะแล้วมาดูไม้นี้นะพูดยังไม่ทันขาดคำนะครับพอเหยื่อตกถึงผิวน้ำลากมานิดเดียวมันกัดเลยนะครับจังหวะนี้ผมส่งสายนิดหน่อยนะแล้ววัดเลยนะครับเรียบร้อยอยู่เลยนะรอบนี้แล้วผมก็รู้สึกว่าตัวนี้มันหนักๆนะคิดว่ามันน่าจะติดหญ้านะก็เลยวิ่งไปเลยนะครับแล้วคือแบบมันไกลนะวิ่งมาก็หมายแตกหมดแล้วนะไม่เหลืออะไรละมาถึงก็เห็นตัวมันเลยนะมีไซส์เหมือนกันนะครับผมก็เลยย้ำเข้าไปนะแล้วก็ย้ำไปอีกนะครับแล้วก็แถมให้อีกรอบนะครับทำอย่างกับว่ามาตกชะโดนะคลิปนี้คือแบบโคตรมันเลยนะมาถึงตรงนี้ใครยังไม่ได้กดติดตามผมรบกวนช่วยกดติดตามให้หน่อยนะครับตัวนี้คือแบบหนักเอาเรื่องเหมือนกันนะแต่ก็ยกขึ้นมาได้อยู่นะครับแล้วดูขนาดความยาวของมันสิครับผมคิดว่าตัวนี้น่าจะเกือบเกือบโลอยู่นะได้มา1แต้มนะผมก็ให้อาหารปลาเสร็จพอดีนะก็ถึงเวลากลับแล้วนะครับได้แต้มเดียวก็ถือว่าคุ้มอยู่นะและปลาช่อนไซส์นี้นานาเอาไปทำอะไรกินกันบ้างครับลองคอมเมนต์บอกกันหน่อย